คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าผมยังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ต้องบอกว่าผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ ยังเข้ามา login ตีบอสอยู่ทุกวันนะครับ และตอนนี้เนี่ยปราสาทเมืองของผมเนี่ยก็เลเวล 12 เป็นที่เรียบร้อยนะ บอกเลยครับใช้เวลานานมากนะครับ ต้องใช้เวลาอัปเกรดนานถึง 7 วันนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะอัพปราสาทขั้น 12 เนี่ย ผมบอกเลยนะ เพื่อนๆต้องวางแผนดีๆก่อนที่จะขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะ ผมไปไล่ดูคลิปวิดีโอที่ผมลงไว้นะครับ แล้วก็เฮ้ย Cookie Run Kingdom เนี่ยผมไม่ได้ลงมา 2 อาทิตย์แล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยมาจัดสักหน่อยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงนานนะ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเปิดกาชาหาน้องชูครีมภาค 2 กันต่อครับ เมื่อเราพูดถึงภาค 2 แล้วเนี่ยมันต้องยิ่งใหญ่กว่าภาคแรกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่กว่าภาคแรกเป็น 2 เท่าครับ ก็นี่เลยนะ นี่ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็เก็บคบเพลิงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่มาจากเติมเงินนะ มาจากกิจกรรมแล้วก็ตีบอสกิลล้วนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บมาครบ 20,000 คบเพลิงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าสินสอด 20,000 คบเพลิงนี้ จะเพียงพอต่อการสู่ขอน้องชูครีมเข้ามาร่วม ID ผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเปิดหาน้องชูครีมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับมันเป็นวัน April Fool Day นะ ทางเกม Cookie Run เนี่ยเขาก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผู้เล่นนะ ซึ่งต้องบอกว่าทำออกมาค่อนข้างดีทีเดียวครับ ก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะ ซึ่งผมคิดว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะได้ดูกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ยังไม่ดูแล้วก็ยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยละกัน เพราะว่าคลิปมันสั้นๆครับ นี่เลย
일어나세요, 용감한 쿠키.
ก็นี่ครับสำหรับคอนเทนต์ที่ทางเกมนำมาเซอร์ไพรส์เราในวันกิจกรรม April Fool Day นะครับ ตอนเช้าที่ผมตื่นมานะ ผมก็ลืมนะว่าวันนี้มันเป็น April Fool Day ครับ ผมก็เฮ้ย เดี๋ยวใช่เหรอนมน้ำตาลมันจะเข้ามาเป็นตัวให้เราเล่นเหรอ แต่ว่าพอดูไปจนถึงตอนที่มันหวดบอสเนี่ย ผมก็เริ่มนึกได้แล้วนะว่า เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มันไม่ใช่แล้ว <laughs> ไปไล่ตีตั้งแต่คุกกี้แม่มดนะครับ ยันไปถึงบอสเค้กกิวนะ หวดแป๊บๆมังกรบินหนีไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ มันมีกิจกรรมลับอยู่ด้วยนะ คือถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูนะครับ ทางเกมเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะว่าเราสามารถรับโนมน้ำตาลเวอร์ชันพิเศษครับ เอามาแต่งบ้านได้ฟรี 1 ตัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนโค้ดนะครับ เป็นเลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 7 นะ เพื่อนๆจะได้รับโนมน้ำตาลรวมแล้วทั้งหมด 16 ตัวด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับ ใครที่กรอกไปแค่อันเดียวเนี่ย เพื่อนๆยังสามารถกรอกได้อีก 3 โค้ดนะ ก็สำหรับโค้ดทั้งหมดเนี่ยผมก็จะเขียนทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกรอกไปใช้ได้เลยนะ รวมไปถึงลิงก์ที่เอาไปกรอกโค้ดเนี่ยผมก็รวมไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปได้เลย โอเคครับ ก็กลับเข้ามาสู่เนื้อหาคลิปหลักของเรากันต่อนะ ก็สำหรับตู้นี้นะครับ ผมมาพูดแบบสั้นๆละกัน เพราะว่าตู้แรกเนี่ยผม review ไปแล้วนะ ว่าอัตราการออกของน้องชูครีมเนี่ยมันอยู่ที่ 0.3% นะครับ แล้วก็ของที่ดีเนี่ยอีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นแว่นตาข้างเดียวของนกฮูกร้านหนังสือนะ มีโอกาส 1% ครับ ซึ่งเท่ากับหินวิญญาณคุกกี้รสชูครีม 1% เช่นกันนะตรงนี้ โอเคครับ ก็เตรียมพร้อมแล้วเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสุ่มกันเยอะนะครับ มา 3 2 1 ไปเลยครับ ได้ไหมได้ไหมน้องชูครีม ไม่ได้สุ่มนานมากนะครับสำหรับตู้นี้ ต้องขอให้ไฟแรงๆนะ ขอไฟแรงๆ สำหรับท็อปปิ้งวันนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษนะครับ ขอเป็นขวดน้ำยาอัพกิลแล้วกัน อยากจะให้เลเวลกิลเยอะๆนะครับ จะได้โบนัส stat เยอะๆนะ โห เลเวล 4 ครับ โอเค สมใจอยากนะ <laughs> มาแต่ขวดน้ำยานะครับ ดูเพียบเลยนะ รอบนี้ ก็ต่อเลยครับ ครั้งที่ 2 ครับ มาไหม เฮ้ย ท็อปปิ้งแน่เลย เรียบร้อย <laughs> ท็อปปิ้งจริงด้วยครับ อย่างน้อยถ้าน้องชูครีมไม่ออกเนี่ย ขอเป็นสมบัติก็ได้นะ สมบัติผมก็อยากใช้นะ ผมว่าถ้าเลเวลสูงๆเนี่ยมันโหดเลยทีเดียวนะ ได้ไหมได้ไหม เลเวล 5 ครับ ขวดยาเลเวล 5 โอเคน่าจะเดี๋ยว <laughs> เพราะผมบ่นอยากได้ขวดยาเหรอดูขวดยาออกมารัวๆนะครับ2ครั้งติดเลยนะมา ดีครับดีได้ตามที่ขอ ขอน้องชูครีมมาด้วย2เดี๋ยว อิดออโรราครับ <laughs> เป็นสิ่งที่อยากได้น้อยที่สุดเลยนะของ epic ของระดับ epic นะครับ โอเคโอ้โห มาแบบไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆนะ เรียบร้อยครับน่าจะหมดแล้วโอเคครั้งที่3นะครับไป ครั้งที่4ต่อเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยว สุดยอด epic 2อันอิดออโรรา2อันติดครับ ขอเป็นเสาก็ได้นะถ้าเกิดจะมาเป็นของหายากนะครับเฮ้ย เดี๋ยว โอเคอย่างอื่นแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้อิดออโรรา3อันติด ดวงผมนี่ใช้ได้เลยครับเรียบร้อยนะครับครั้งที่4ครับมาครั้งที่5ครับไป ชูครีมออกมาหน่อย เดี๋ยวนะ <laughs> คือทางเกมเขาตั้งใจแกล้งผมอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อิดออโรรานี่ออกมารัวๆครับ ถ้าเอาไปปูเป็นบ้านได้นี่ผมบอกเลยนะบ้านเสร็จไปหลายหลังแล้วโอเคเสาออโรราครับ โอ้โหดู ราสเบอร์รี่นี่ก็ขอขั้น3ก็ยังดีครับ โอเคเรียบร้อยครับ ฮึบ กดแบบรวดเร็วนะครับเมื่อกี้ combo ไฟขอแรงๆหน่อยเอาจริงชิ้นส่วนท็อปปิ้งนี่ <laughs> ผมโอเคนะอยากได้เยอะมากครับตอนนี้นี่ขาดแคลนโคตรๆ ได้ไหมได้ไหม โอ้โหเอาจริงเพื่อนๆผมว่า ยาวๆไปอะคลิปนี้จริงๆ ใช่เหรอเนี่ย โอเคครับ โอเค ฮึบ กดแบบเผลอๆครับกดแบบเผลอๆ ได้ขวดน้ำยานี่ไม่เผลอนะครับโอเคเลย2ที่ติดตัวเร่งความเร็ว ตัว เดี๋ยวขวดน้ำยาออกมาเยอะจัด เฮ้ย โอเคผมบอกเลย ตู้นี้ <laughs> เฮ้ย โอเคครับ <laughs> โอ้โหดูดิขวดน้ำยาเกือบหมดเลยนะมีแค่2ครั้งครับที่ไม่ใช่ขวดน้ำยานะรอบนี้มา ต่อเลยครับฮึบ อันนี้ครั้งที่8แล้วนะเพื่อนๆยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับได้ไหมเฮ้ยโอเค โอเคครับอันหนึ่ง อันนี้ก็ดีครับท็อปปิ้งอันนี้ดีอยู่ ได้มาแล้วครับอย่างน้อยแว่นตานกฮูกนะ1อัน โอเคเอาจริงถ้าเปิดนี่จนหมดไม่ได้เลยนี่ผมเอาจริงอยากร้องไห้ <laughs> โอเคโอเค ขอไฟแรงๆหน่อยไฟแรงๆ ชิ้นส่วนท็อปปิ้ง7อัน เรียบร้อยครับนี่แว่นตานกฮูกเกตโตนะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าผมมีเป็นเลเวล2แล้วครับมา ต่อเลยนะฮึบ ครั้งที่9ครับครั้งที่9มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ตบมือเขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจครับมาหน่อย มาหน่อย โอเคขวดน้ำยาขวดใหญ่อีกแล้วนะ rate มันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวจบอันนี้ผมไปดูหน่อยนะ ไอ้น้ำยาขวดใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันออกยากเหมือนกันนะครับจริงๆแล้ว ลูกกวาดเยอะๆก็ดีนะครับตัวที่ผมอยากอัพตอนนี้นี่เยอะมากนะ โอเคน้ำยาขวดใหญ่นะครับได้10,000เลยนะ EXP ก็เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะ ดูครับ 0.7% นะ โอกาสออกนี่ยากกว่าแว่นตาข้างเดียวของนกฮูกกับหินวิญญาณคุกกี้รสชูครีมอีกนะครับสำหรับหินวิญญาณของน้องชูครีมเนี่ยต้องบอกว่าใน ID ผมยังมี0เศษอยู่เลยนะยังไม่เคยได้เลยครับมา3 2 1ไป ตัวเร่งความเร็วนี่ก็เหมือนจะดีนะครับ <laughs> ถ้าคนขี้เกียจเนี่ยผมว่าน่าจะใช้หมดกันตลอดนะแต่ของผมนี่สายดองครับ ขวดน้ำยามาเยอะๆมาเยอะๆโอเคตัวเร่งความเร็วครับ โหชิ้นส่วนท็อปปิ้งรอบนี้ก็เยอะนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผ่านมาครึ่งทางแล้วนะได้แว่นตาของนกฮูกนะครับมา1อันเท่านั้นนะมา3 2 1ต่อเลยครับ ขอไฟแรงๆ โอเค ลูกกวาดเพียบ เอาจริงลูกกวาดก็ดีนะ <laughs> ลูกกวาดก็ดีครับเอาลูกกวาดมาหน่อย โอ้โหตานี้ไม่มี epic สักชิ้นเลยเหรอมาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวขวดน้ำยาอีกแล้วครับ 0.7% นะ โอเคขวดน้ำยาขวดที่3ครับมา3 2 1ไปเลย มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ย เข็มทิศออโรรา โอ้โหเอาจริงเมื่อกี้นึกว่าได้แว่นตาอีกอันนะครับแว่นตา โอเคเอาม่อนแข็งชั้นดี ได้ไหมได้ไหมถ้าได้บอกเลยจะเป็นเด็กดีครับ ไม่พูดโกหกด้วยนะ โอเค ต่อเลยครับฮึบ เอาจริงมันต้องได้ครับชูครีม ผมเปิดไปนี่เยอะมากนะ มันจะไม่ออกสักตัวเลยเหรอ โอเค <laughs> รอบนี้นี่กริบจัดครับไม่มี epic สักชิ้นนะมาต่อเลยครับฮึบ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย โอ้โหเดี๋ยว ขวดน้ำยาขวดที่4ครับไม่น่าพูดตอนต้นเลยนะว่าขอขวดน้ำยาเยอะๆครับ โอ้โหหยาบจัดๆบอกเลย โอเคแม่งมาแต่ขวดแล้วเนี่ย มาแต่ขวดของจริง โอเคครับเดี๋ยวไปดูนะว่าตอนจบเนี่ยผมจะอัพ EXP ให้คิวได้เท่าไหร่นะครับมา ฮึบ6ครั้งสุดท้ายครับ เริ่มนับถอยหลังแล้วนะ เฮ้ย ได้ไหม เอามอนแข็งชั้นดีโอเคไม่แย่ไม่แย่ ยังพอได้อยู่ครับ โอ้โหไฟโหมกระหน่ำให้หน่อยได้ไหมโหมกระหน่ำโหมกระหน่ำโอเค อย่างน้อยก็ยังดีมี epic หลุดมา1นะครับ5ครั้งสุดท้ายแล้วนะ3 2 1แล้วไปครับ ผมอยากเห็นดวงดาวอยากเห็นดวงดาว เขาบอกว่าถ้าเกิดได้ชูครีมเนี่ยมันจะมีดวงดาวมานะครับมันจะมีดวงดาว โหดวงวันนี้ผมไม่ได้ว่ะเพื่อนๆไม่ได้แน่ๆได้ไหม เอ้ยโอเคโอเคครับ โอเคแว่นตาอันที่2นะ เรียบร้อยครับแว่นตาอีกอันเกตโตเย้โอเค ถือว่าถ้าเกลือยังไงเนี่ยเท่ากับว่าผมได้มา2อันแล้วครับแว่นตาอันนี้นะมาต่อเลยครับฮึบ4ครั้งสุดท้ายแล้วครับเอาใจช่วยด้วย เอาจริงตอนนี้นี่แบบ <laughs> เหมือนแบบจ้องแบบสมาธิมากครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ขอไฟแรงๆไฟแรงๆแรงไม่พอแรงอีก แรงกว่านี้ โอ้โห น่าจะเรียบร้อยครับตานี้หมดแล้วล่ะ โอเค อันนี้นี่เกลือจัดครับ3ครั้งสุดท้ายนะมา3 2 1ไป จะไม่ได้จริงเหรอน้องชูครีมเนี่ย ได้ไหม เอาจริงใครใส่ไอ้ขวดน้ำยาอันนี้มันเยอะแยะเนี่ย โอ้โหถ้า โอเคครับลด cooldown นะไม่ได้ attack เลยด้วย ถ้าเกิดเปลี่ยนน้ำยาขวด5เป็นแว่นตาทั้งหมดนี่ผมบอกเลยนะผม พอใจมากนะกับการเปิดครั้งนี้นะ2ที่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆ3 2 1อึ๊บ2ที่สุดท้าย โอเคอันนี้โอเคครับ Topping Attack นะ จะได้ไม่ต้อง บอกเลยว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ Topping Attack เนี่ยเพราะว่าตีหาออฟดีๆนี่ยากจริงครับ มา แม่ตาโอ้โหเสาออโรรา อย่างน้อยก็ยังดีกว่าอิดนะ <laughs> โอเคครับ โอ้เรียบร้อย จะบอกเกลือได้ไหมอ่ะก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันได้ epic มา2ครับก็ <laughs> บอกเลยว่าเวลาผ่านไปไวนะครับตอนนี้เนี่ยคบเพลิงผมเหลือแค่ 1,000 เท่านั้นแล้วนะมาครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเอาใจช่วยด้วยครับ3 2 1ชูครีมจัง ต้องมาแล้วเอาหน่อย ชูครีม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  โหไฟนี่มึงจะมอดแล้วขอแรงๆหน่อย ระเบิดไปเลยก็ได้ระเบิดไปเลย ยังไม่พอ เอามาอีก โอ้โหหมดแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคครับโอเคครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับ <laughs> สำหรับประวัติการสุ่มนี้เราสามารถมาเช็คดูความเกลือของเราได้นะครับว่าเราเกลือไปเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ก็ผมสุ่มไปทั้งหมด20 ทีนะครับ 20,000 ครบเพลิงผลประกอบการที่ได้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาเช็คผ่านขวดน้ำยาแล้วกัน 155,000 แต้มนะครับก็เดี๋ยวดูว่าหลังจากผมอัพครั้งนี้เนี่ย แต้มบริจาคของผมมันจะไกลไปขนาดไหนนะก็ขวดน้ำยาระดับ5ครับผมได้มาถึง5ขวดเลยนะโอเคอัพไปเลยครับฮึบ โอ้โหเยอะจัดๆครับ คะแนนบริจาคตอนนี้ของผมนำมาเป็นที่1แล้วนะ 4,492 แต้มครับนอกจากนี้ครับที่ได้ดีนอกจากขวดน้ำยาเนี่ยก็จะเป็นแว่นตาข้างเดียวของนกฮูกร้านหนังสือนะครับอันนี้เนี่ยผมได้เพิ่มมาอีก2อันนะตอนนี้ก็เป็นเลเวล2แล้วครับอัพไปเลย โอเคครับ <laughs> ก็ สำหรับผลประกอบการในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะ <laughs> เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันเกลือหรือไม่เกลือขนาดไหนนะสำหรับคลิปนี้ก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากกันคุกกี้ตัวใหม่ก็น่าจะมาแทนที่คุกกี้รสอัลมอนด์กับน้องลาเต้แล้วนะ2ตัวนี้ใครที่ยังไม่ได้นะครับอยากจะได้เพิ่มอยากจะปลดดาวเนี่ยอย่าลืมรีบไปเปิดหากันไว้นะแต่ว่าใครที่อยากจะรอเล่นตัวละครใหม่เลยนะครับก็ดองเพชรกันไปก่อนนะใจแข็งๆไว้ครับอย่าไปเปิดเล่นหมดนะเดี๋ยวตัวใหม่มาจะไม่มีเปิดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับเกม Cookie Run Kingdom อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ